โธ่สงสารครูวิภาจัง เห็นกันอยู่หลัดหลัดไม่นึกเลย ว่าแกจะจากไปเร็วแบบนี้ ฉันแต่งตัวเรียบร้อยละ ไอ้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทุกคนมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องงานศพที่ฉันอยากจะเล่าให้พวกเธอฟัง โอเค
โอเค
สิบสอง ความเชื่อเกี่ยวกับงานศพสำหรับคนที่เตรียมตัวไปร่วมงาน หนึ่ง ในความเชื่อของคนจีน ควรพกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ โดยเชื่อว่ากิ่งทับทิมสามารถช่วยป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่ติดตามหลังจากกลับจากร่วมงานศพได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้กิ่งมะนาวที่มีใบบนกิ่งเจ็ดใบทดแทนก็ได้ เพราะเชื่อว่ากิ่งมะนาวจะช่วยไม่ให้สิ่งลี้ลับมองเห็นคนที่พกกิ่งมะนาวไว้ สอง หลังจากกลับจากงานศพควรล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ใบทับทิม เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายตามมา และช่วยล้างอัปมงคลได้ สาม ผู้ตั้งครรภ์และเด็กอ่อนงดไปร่วมงานศพ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายติดตามตัว สี่ ห้ามชวนใครกลับบ้านพร้อมกัน ตอนที่อยู่ในงานศพ ไม่ควรเอ่ยปากชวนใคร หรือเอ่ยชื่อคนที่จะขอกลับบ้านด้วย เนื่องจากเชื่อกันว่าวิญญาณหรือผีอาจจะตามมา ห้า หญิงตั้งครรภ์ควรติดเข็มกลัดที่เสื้อ หรือชุดคลุมท้องเมื่อไปร่วมงาน มีความเชื่อว่าเข็มกลัดจะสามารถป้องกันวิญญาณและสิ่งอัปมงคลที่จะมาทำอันตรายกับลูกในท้องได้ หก อย่ามองลอดหว่างขา เพราะเชื่อว่าจะเห็นคนตายหรือวิญญาณเร่ร่อน เจ็ด อย่าเอ่ยปากชื่นชมว่างานสวยหรือพวงหรีดสวย เนื่องจากเชื่อกันว่าถ้าเอ่ยปากชมเราจะต้องไปร่วมงานศพของคนที่รู้จักอีกอย่างต่อเนื่อง เพราะจะมีคนรอบตัวตายไม่หยุด แปด อย่าส่งดอกไม้จันทร์ให้กัน เพราะเชื่อว่าเป็นการยื่นความตายให้กัน เก้า คนป่วยหรือคนที่อยู่ในปีชงไม่ควรไปร่วมงานศพ เนื่องจากช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เชื่อกันว่าร่างกายกำลังอ่อนแอ และไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อาจจะโดนสิ่งลี้ลับเข้ามาแฝงหรือทำร้ายได้ง่าย สิบ หากร่างกายมีบาดแผลห้ามไปงานศพ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้แผลยิ่งเน่าเปื่อยและหายช้าขึ้น แต่หากเลี่ยงไม่ได้สามารถพกหนามมะกรูดหรือหนามเฟื่องฟ้าเป็นการป้องกัน สิบเอ็ด เลี่ยงการทานอาหารในงานศพ โดยเฉพาะคนป่วย ไม่ควรรับประทานอาหารในงานศพ เพราะเชื่อกันว่าสิ่งไม่ดีอาจจะเข้ามาในร่างกายผ่านทางอาหารและเครื่องดื่มได้ สิบสอง พกมีดติดตัวไปงานศพ เชื่อว่าเป็นการแก้เคล็ด มีดจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีและสิ่งอัปมงคลต่างๆได้ โอ้โห ข้อกำหนดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นั่นสิ แต่ป้องกันได้จริงๆหรือเปล่า มันก็เป็นความเชื่อที่เขาเล่าต่อๆกันมาน่ะนะ เราก็ปฏิบัติในสิ่งที่เราทำได้แล้วกัน อืม จริงด้วย งั้นฉันไปหาหนามมะกรูดกับใบทับทิมก่อนแล้วกัน เอาด้วย ฉันก็เอาด้วย ไป